อ๋อมีรากขอดใช่ไหมน่ะ วันนี้ผมมาปลูก เพิ่มนะครับ250ต้นแล้ว ตอนนี้น่าจะ300กว่าแล้วมั้ง ครับ อันนี้เราใส่ไอ้ตัว ปรับปรุงดินไปแล้ว ตัวนี้ผมใช้ RD 251ตลอดนะครับ ตัวนี้นะครับ ทุเรียนผมปลูกใหม่ เริ่มปลูกใหม่อีก ทุนู่นก็ประมาณ 14 เดือน นะครับ250กว่าต้น อันนี้ก็เพิ่มอีก50ต้น อันนี้เป็นสวนหินของผมเองนะครับ นี่เป็นสวนของผมเองเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ ไม่ต้องไป พิถีพิถันอะไรมากมายนะครับ เนี่ย ทุเรียนหมอนทองนะครับ เป็นกิ่งข้าง ท่านผู้ชมก็ได้ดูได้ว่าหรือจะมาเที่ยวชมของผมก็ได้เป็นการเรียนรู้ไปด้วยนะครับ สงสัยให้โทรปรึกษาผมได้เลยนะครับ ใน YouTube แล้วกดติดตามด้วยครับ อันนี้ คือปลูกเสร็จแล้ว ครับ แล้วไม่ต้องทำร่มทำอะไรหรอกครับ ผมบางคนก็ต้องเอาโรงแรมอะไรมา ไม่ต้องกลัวมันร้อนนะครับ เราก็ปักให้มันนั่น อันนี้ผมปลูกคู่นะฮะ ผมปลูกเดี่ยวปลูกคู่มีเยอะ เพื่อให้ ชาวสวนได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับ ด้วยกันนะครับ ปักอันนี้ให้แน่นนะครับ เนี่ย ให้มันเอ็นไปหาหน่อย นะแล้วก็ ผูกมัดด้วย เชือกฟางนะครับ เอาหลวมๆครับก็มัดแบบหลวมๆครับ ให้เราไม่ให้ว่าเวลาลมพัดมา ถ้ามันโยกปุ๊บรากตรงนี้มันจะขาดนะครับ อันนี้เราไม่ให้กันมันโยกลมมันโยกอย่างนี้มันก็จะขาดนะครับ ทุเรียนปลูกใหม่ วันนี้เริ่มปลูกใหม่อีกเพิ่มเติม
ไม่ต้องเอาดิน
ไม่ต้องเอาดินอะไรมาเพราะเนี่ยก็ดูอย่างนี้เลยครับดูครับเอาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ปลูกให้เสมอไม่ต้องถึงกับ นั่นแหละครับปลูกง่ายๆ ไม่ต้องทำซาแลม ยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยก็ช่วงประมาณสักแตกยอดสัก1 เดือนเดี๋ยวค่อยใส่ปุ๋ยนะ เพราะว่า มันเป็นที่ ทำไมบางคนก็บอกว่าทำไมไม่ยกโคกไม่อะไรฮะ ตรงนี้ผมเป็นที่ลาดชัน ขอให้เราวางสวิงเกอร์นะครับ อันนี้ผมวางสวิงเกอร์ไว้แล้ว เดี๋ยวใส่สวิงเกอร์ปุ๊บ มันก็สอง นั่นเลย ถ้ามันโตอีกหน่อยเราก็ค่อยขยายสวิงเกอร์เป็น3หัวครับ นี่ปลูกง่ายๆนะครับ เนี่ย วันนี้ต้องปลูกให้ครบ300กว่าต้น ผมจะทำแบบนี้ครับ เอามาให้เท่า
เอามาลงอีกกี่ต้นคะ
50วันนี้50แล้วก่อนมัน200 250กว่าแล้ว ผมจะทำให้มันแค่นี้นะครับ เนี่ยให้เสมอกับไอ้นี่แล้วเราจะได้รู้ว่าเอ้ยมันแตกยอดให้มันเท่ากับไอ้นี่ผมว่าคิดว่า แตกยอดมา เดือนหนึ่งมันจะสูงเท่าไหร่
แล้วของเก่ากี่เดือนแล้ว
ของเก่า14 เดือนครับ
14 เดือน
14 เดือนก็ท่วมหัว เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ของเก่านะครับ อันนี้มันเป็นที่คือมันเป็นสวนหินนะครับ มันมีหิน ใครว่าปลูกสวนหินไม่ได้หิน ดีค่อนข้างอาจจะรกหน่อยนะครับผมวางสวิงเกอร์ไว้แล้วนะดูหินอย่างเงี้ยหินเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย เนี่ยปลูกทุเรียนได้ไหมคุณปลูกไปได้เลยนะครับเนี่ยหินเนี่ย เอา นอน คนปลูกผมว่าปลูกเร็วนะเวลาปลูกเสร็จปุ๊บ ครับ
ที่ปลูกเร็วนี่คือหิวข้าวใช่ไหม
คุณใส่ ใช่คือ เราใส่ RD 251ไป ถัง16ลิตรหรือ20ลิตรเราใส่10 ซีล่าซี
คนปลูกยังไม่ได้ตอบเลยหิวข้าวใช่ไหมที่ปลูกเร็วเนี่ย
เพิ่มเติมนะเดี๋ยว ลดน้ำใส่สปริงเกอร์เสร็จลดน้ำ ไปเลย ฉีดยาพ่นยา RD 251ได้ทันที นะครับตัวนี้ตัวเก่งแล้วก็เราจะทำให้รากมันเดินเร็ว นะอันนี้กิ่งข้างนะ กิ่งข้างนี่อาจจะมองไม่สวยแต่ว่า ถ้ามันโตขึ้นแล้วนะ จะโตเร็วกว่ากิ่งกระโดงนะฮะ ผมในที่ว่าผมปลูกกิ่งกระโดงกิ่งมันก็สวยจริงๆแต่ว่า มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ถ้ากิ่งข้างถ้าโตแล้วสวยก็กิ่งกระโดง ไม่ต้องมาทำตะแลมให้ยุ่งยากนะครับ ปักให้แน่น ปลูกให้ง่ายแบบบ้านๆ ได้ผล 100% เดี๋ยวผมจะ เสริมรากผมก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะเสริมรากของผมทำให้เกษตรกร ได้รับได้ชมกัน ว่า เสริมรากด้วยทำให้ประชาชนเขาดู
มีรากขอดก็ตัดออกนะคะ
นิดหน่อย
นิดหน่อย
นะ อันนี้คือผลงานของ RD 5251เดี๋ยวขึ้นไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ท่านดูครับ นี่ฮะวิธีการปลูกง่ายง่าย ก็ผมปลูกมาทั่วประเทศแล้ว นะ ก็ได้ผลกันไปแล้วร่ำรวยกันก็มีแล้ว ของตัวเองยังไม่จะรวยเลย ยังมานับหนึ่ง แต่นับสองแล้วตอนนี้ <laughs> อีก2 ปีก็ได้แล้ว <laughs> นับหนึ่งหรือนับสอง
เดี๋ยวพาไปดู14 เดือนนะคะ
14 เดือนจะพาไปดูเนาะ